วิธีจัดการเมื่อคุณเป็นร้อนในทำไงบ้างมาฟังกันครับ1นะครับบ้วนปากด้วยน้ำเกลือทุกๆ ครั้งหลังมื้ออาหารนะครับหรือว่าทุกๆ 2 ชั่วโมงจะช่วยอาการร้อนในดีขึ้นครับ2ครับไม่ใช้น้ำยาบ้วนปากที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์นะครับเพราะว่าจะไปกัดแผลร้อนในทำให้แผลร้อนในเนี่ยเป็นเยอะขึ้นกว่าเดิมได้ครับ3นะครับให้ใช้แปรงสีฟันที่มีหัวอ่อนนุ่มนะครับแปรงแทนแปรงสีฟันหัวเดิมนะครับและถ้าบริเวณบางส่วนที่มันเป็นแผลลึกแล้วก็แปรงไปโดนแล้วก็เจ็บเนี่ยให้ใช้ผ้าสะอาดนะครับพันปลายนิ้วนะครับแล้วก็เข้าไปนะฮะเขี่ยเศษอาหารออกแทนนะครับเพื่อไม่ให้แปรงเข้าไปกระแทกนะฮะ4นะครับเลือกรับประทานอาหารที่มีลักษณะอ่อนนุ่มเคี้ยวง่ายนะครับไม่ต้องขยับฟันเยอะนะฮะเพราะมันจะไปโดนแผล5นะครับลดอาหารรสจัดนะครับเปรี้ยวเค็มเผ็ดแล้วก็อาหารที่มีความร้อนหรือความเย็นสูงๆนะครับเพราะว่าจะทำให้เกิดการระคายเคืองแผลในปากได้ครับ6นะครับลดการดื่มแอลกอฮอล์นะครับแล้วก็งดการสูบบุหรี่หรือว่าเคี้ยวหมากนะครับเพราะจะทำให้เกิดการระคายเคืองที่แผลร้อนในได้ครับ7นะฮะนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะครับอย่างน้อย 6 ชั่วโมงต่อวันนะครับแล้วก็ลดความเครียดด้วยก็จะทำให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นอาการร้อนในก็จะดีขึ้นครับและ8ข้อสุดท้ายนะครับในบางครั้งร้อนในอาจจะเกิดจากการที่เราดื่มน้ำน้อยด้วยนะครับดังนั้นเราควรดื่มน้ำให้เพียงพอนะครับดื่มไปเรื่อยๆจนฉี่ของเราเนี่ยเปลี่ยนจากลักษณะสีเหลืองเข้มเป็นสีเหลืองอ่อนหรือว่าเป็นสีขาวนะครับก็จะเป็นปริมาณที่เหมาะสมกับร่างกายนะครับและที่สำคัญนะครับหากเป็นแผลร้อนในที่มีขนาดที่ใหญ่มากๆนะครับอันนี้อย่าปล่อยทิ้งไว้นานนะครับเพราะมันจะทำให้เกิดการอักเสบติดเชื้อได้ต้องรีบไปพบคุณหมอนะจ๊ะ